เราจะไปสวนสัตว์กัน
ชอบดูตัวอะไรครับ
ดูได้ทุกตัว
เอาอีกเถอะไว้ใกล้
เสียว
นี้น้องใจกำลังอยากจะเข้าไปถ่าย ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าครับ กำลังจะไปไหนกัน
จะไปอยุธยา
อยุธยา ไปทำอะไร
ไป
ไปไหว้พระแล้วก็ไปสวนสัตว์
สวนสัตว์ นี่
เป็นไง อากาศเป็นไงวันนี้
อากาศหนาวนะ น้ำยังหนาวเลย
จริงอะนะ
จริง
เหรอกำลังจะออกจากหมู่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่อยุธยานะครับ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะ
ถนนมอเตอร์เวย์หิวข้าวไหมครับ กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
กินข้าวกับอะไรครับเนี่ย
กินต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมู
<laughs> ลืมบอกว่าไปกับเพื่อนด้วย
อะมีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่
เพื่อนชื่ออะไร
ยะลา
อ๋อ น้องยดา
เอ้ย
วันนี้เราจะไปไหว้หลวงปู่ดูกันนะครับ พอดีป้าเนี่ยแหละเป็นคนฝันเห็นหลวงปู่ดู ก็เลยจะเดินทางมากราบหลวงปู่นะครับ ไม่เคยมาเลย เป็นครั้งแรกเลยที่มาใช่ไหม
ใช่
เราก็มาถึงกันแล้ว วัดสแกครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ไปต้องไปทางนู้นป่ะ ตอนนี้เราก็ไหว้หลวงปู่ดูเสร็จแล้วนะครับกำลังจะออกไปทานข้าวแล้ว วันนี้บังเอิญมากเลยครับ เขามีถวายอาหารเพลเนี่ยครับบนศาลาของหลวงปู่ดูเนี่ยด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ร้านข้าวนะครับ ร้านกินลูกเดียวนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับ เดินทางมาสักครู่หนึ่งเราก็มาถึงร้านแล้วครับ มีอะไรมา
ฟ้าอ่ะแลกกันสิคะอย่างเงี้ย พี่ชายมีอะไรมาให้ด้วย
ให้น้อง
ขอบคุณค่ะลูก
<laughs> กินข้าวเสร็จพอดี
ใช่เราจะไปสวนสัตว์กัน
ชอบดูตัวอะไรครับ
ดูได้ทุกตัว
ขับมาแป๊บเดียวก็ถึงเลยศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะครับ ก็มาเช่ารถเข็นนะครับ มีรถเข็นให้เช่า100 บาทกำลังจะเข็นเข้าไปแล้ว ให้ใจเลี้ยงยีราฟใจ ให้น้องกินหน่อยเดี๋ยว เอาอีกเถอะไว้ใกล้
เสียว
เป็นยังไง
เสียว
เสียวลอง
เอาไหม
ใส่ปากเขาเลย ตอนนี้เรามาดูโชว์ช้างก่อนนะครับ มีกรงอะไรเนี่ยใจ ลิงนะเนี่ย ดูดิเต็มเลยอะ
ป้าครับ
ครับ
ลิงกินกล้วยไหม
ลิงกินกล้วยครับนี่ครับ ปลาช่อนอเมซอน นี่เขาให้อาหารกันอยู่ครับเดี๋ยวเราคอยดูปลาช่อน
ปลาอะไรอ่ะ
เขาเรียกปลาช่อนอเมซอนครับตัวใหญ่มาก ตั้งใจเข้าไปทำอะไรครับ เข้าไปให้อาหารเหรอนู่นนู่นนู่นนาดามให้แล้ว
ดูก่อนตัวไหนน่ารัก
เอ๊ะคนนี้ใช่น้องกระต่ายอุ้ยไม่ใช่คนนี้น้องยดานี่กระต่ายอยู่นี่ไปให้ดิ
ดูวัน
ล่อมันไปไหน อ่ะไปเร็วไปอย่างอื่นมั่ง บ่อของจระเข้ สองฝั่งเลยอ่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับใจ
มันนอนอ่ะ
กำลังจะเอาอาหารไปให้ มาค่ะ อันนี้เขาจะเป็นมืออาชีพนะคะ อุ้ยของจริงปะเนี่ยอุ้ยตัวใหญ่มากอุ้ยมาหลายตัวเลยอะอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว แล้วแลหิวมาเลยนะแล้วอ้วนมาเลยป้าดูดิอย่างอ้วนเลยอะ
ให้เลยให้เลยให้เลยกินเลยกินเลยโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเอาไว้เข้าไปถ่ายรูปกับสิงโตทีนี้น้องใจกำลัง อยากจะเข้าไปถ่ายหนูจะเข้าไหม
เข้า
เข้าน้องใจจะเข้าไปถ่ายสิงโต ดูหน้า ดูหน้าดูหน้า ดูหน้าครับ อยากถ่ายนะครับ <laughs> หน้าก็จะเก่งๆหน่อย วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจสนุกไหมครับวันนี้
สนุกมากอยากไปอีก
โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ โอเคป่ะครับ
ฝากกดติดตาม
ช่องอะไร
ช่องน้อง Tangjai No.2
เอ้ย
ด้วยนะฝากกด subscribe
<laughs> สับตะไคร้ โอเค บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย เจอกันใหม่ครับ